กราบสวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำยาตัวนี้ครับ เซฟวิน 85 นะครับ ทำไมถึงชื่อว่าเซฟวิน 85 นะครับ ก็คือแบบว่า ตัว สารเคมีชื่อว่าสามัญของมันนะครับ คือคาร์บาลิกนะครับ จะอยู่ที่ 85% นะครับ ก็เลย ชื่อว่าเซฟวิน 85 นะครับ โดยที่ร้านของผมนะครับ จะมี 2 ขนาดนะครับ คือขนาด 100 กรัมตัวนี้นะครับ กับ 500 กรัมนะครับ นี่ ขนาดใหญ่นะครับ โดย 100 กรัมจะอยู่ที่ราคาจะอยู่ที่ 85 บาทนะครับ แล้วก็ 500 กรัมจะอยู่ที่ราคา 260 บาทนะครับ คุณสมบัติของยาตัวนี้นะครับ คือสารกำจัดแมลงชนิดถูกตัวตายนะครับ จะกำจัดแมลงได้หลายชนิด ทั้งเพลี้ยไฟ เพลี้ยแป้ง เพลี้ยจักจั่น มะม่วงนะครับ หนอนเจาะขั้วนะครับ และแมลงปีกแข็งต่างๆนะครับ แมลงใต้ดิน เช่น มดปลวก ด้วงดินนะครับ ตัวนี้จะควบคุมทั้งหมดเลย ก็ตัวนี้จะมีทั้งแมลงศัตรูพืชและสัตว์ นะครับ ก็คือแบบว่าทั้งแบบศัตรูพืชของคนแล้วก็ศัตรูของสัตว์นะครับ เช่นแมลงสาบนะครับ แมลงวัน เห็บสุนัขนะครับ ตัวสามง่าม นะครับ ตัวสามง่ามเหานะครับ ด้วง และก็มอดข้าวนะครับ และ ผีเสื้อข้าวเปลือกนะครับ โดยข้อที่ควรรู้ของยาตัวนี้นะครับ ระยะ ที่ใช้ก่อนเก็บเกี่ยวผลไม้ 7 วันนะครับ ผักก็ประมาณ 14 วันนะครับ ตัวนี้ ห้ามผสมสารที่เป็นด่างนะครับ เช่นแบบสารยูเรียอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นพิษต่อผึ้งและแมลงอื่นๆที่ช่วยในการผสมเกสรนะครับ ช่วงออกดอกไม่สมควรที่จะฉีดยาตัวนี้นะครับ แนะนำให้ไปฉีดยาเย็นนะครับ ความเป็นพิษจะเพิ่มขึ้นตามอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นนะครับ ยาตัวนี้ คาร์บอลิกนะครับ จะมีพิษปานกลางนะครับ สามารถดูดซึมผ่านผิวหนังได้นะครับ โดยเฉพาะรอยแผลหรือรอยข่วนนะครับ การที่มีแผล ไม่สมควรที่จะใช้ยาตัวนี้นะครับ นอกจากนี้ การฆ่าแมลงในกลุ่มนี้ยังทำให้เกิดความระคายเคืองต่อดวงตาอย่างมากนะครับ ระยะยาวด้วยนะครับ ถ้าได้รับสารคาร์บอลิกทางการรับประทาน เช่น จะจัดเป็นสารก่อมะเร็งนะครับ ลักษณะ ใช้ผสมน้ำ ลักษณะการใช้นะครับ ก็ใช้ผสมน้ำตามอัตราส่วนที่บอกด้านหลังซองนะครับ นี่ สรุปแล้วเป็นยาที่ดีนะครับ แต่ก็เป็น ยาที่มีสารตกค้างนะครับ ตัวนี้ ก็ประมาณถ้าผักก็ 14 วัน ถ้าผลไม้ก็ 7 วันนะครับ สำหรับยาตัวนี้ของผมก็จะมีแค่นี้ ขอบคุณครับ